เทวดายืนบนอากาศรัศมีสว่างสวยพูดกับพระราชกุมารสาลิว่าคนแก่ชรลากินยาทิพโอสถนี้หน้าแกจะกลับเป็นหน้าหนุ่มผมงอกจะกลับดำหัวล้านผมจะขึ้นหนังเหี่ยวย่นจะเต่งตึงแก่สารพัดโรคคนใดมีโรคคนนั้นย่อมดูไม่สวยงาม คนที่มีทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของมากแต่จะสู้คนไม่มีโรคไม่ได้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นแหละคนนั้นย่อมงามในที่ทั้งปวงคนไม่มีโรคนั่นแหละเป็นลาบอย่างยิ่งคนมีโรคย่อมเสื่อมจากลาบทั้งปวง อิติปิโสพวาจริยาปรมิสัมปันโนอิติปิโสพวาจริยาญาณปรมิสัมปันโนอิติปิโสพวาโลกัตถจริยาปรมิสัมปันโนอิติปิโสพวาโลกัตถจริยาญาณปรมิสัมปันโนอิติปิโสพวายะตัจริยาปรมิสัมปันโนอิติปิโสพวายะตัจริยาญาณปรมิสัมปันโนอิติปิโสพวาพุทธัตจริยาปรมิสัมปันโนอิติปิโสพวาพุทธัตจริยาญาณปรมิสัมปันโนอิติปิโสพวาติวิชจริยาปรมิสัมปันโน อิจิปสมว,ว่าปรมิอุป,ปะปรมิปรมาาัตะปรมิสัมปันโนโจริยาวะโคเจตุทัสมโม